คำว่า user frustration หรือความหงุดหงิดความผิดหวังของ user เวลาที่ใช้งานระบบ Product หรือบริการต่างๆ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับที่คนที่ทำดีไซน์ คนที่สร้าง Product หรือคนที่ออกแบบบริการ ควรจะต้องใส่ใจให้มากๆ และมากที่สุดเลยเทียบกับอารมณ์อื่นๆ ที่ user จะมีเวลาที่ใช้ Product เรานะครับ episode นี้เราจะมาคุยถึงความหมายของคำว่า frustration กันมากขึ้น และวิธีที่ user experience designer ใช้เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับ frustration เพื่อที่จะได้แก้ปัญหาและทำให้ประสบการณ์การใช้งานมันดีขึ้นกว่าเดิมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ผักสดพอดแคสต์ รายการที่จะพูดถึงการพัฒนา product ให้ดีที่สุดสำหรับลูกค้าของคุณ เพื่อธุรกิจที่ยั่งยืนกว่าด้วยกระบวนการ User Experience Design และ Research กับผมพิษพิจารณาลัตนาธิคุณ สวัสดีครับ ก็ episode นี้เนาะต่อเนื่องจาก episode ที่แล้วที่เราพูดถึงเครือโรงแรม Hyatt ที่เขาพยายามจะใส่ wow factor เนาะอยากจะพยายามว้าวแขกที่เข้ามาพัก เพื่อที่จะได้พัฒนาทำให้คะแนนความพึงพอใจของแขกเพิ่มขึ้น แต่สุดท้ายว้าวไปเท่าไหร่มันก็ไม่ช่วยใช่ไหมเพราะว่ามันยังมีปัญหาต่างๆนานา หรือมีสิ่งที่เรียกว่า user frustration เกิดอยู่นะครับ ทีเนี้ย episode เนี้ยเราจะมาลงรายละเอียดกันว่าคำว่า frustration เนี่ยเป็นคำที่น่าสนใจเนาะคือผมหาคำแปลภาษาไทยตรงๆไม่ได้ มันมีคำที่คล้ายคลึงกันเช่นคำว่าหงุดหงิดแล้วกันคำว่าอารมณ์เสียคำว่าผิดหวังอะไร มันคืออารมณ์ประมาณนี้เนาะแต่ขออนุญาตใช้คำว่า frustration ไปเลยแล้วกันนะครับ ทับศัพท์ คือลองไปกดแปลคำว่า frustration ใน Google เนาะแล้วมันขึ้นคำแปลว่าแปลว่า hell แบบว่า user hell อะไรเงี้ยคือผมว่า <laughs> มันก็ถูก แต่ว่าอารมณ์ที่สื่อออกมามันอาจจะไม่ถูกสักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเลยอยากจะใช้คำว่า frustration ทับศัพท์ไปก่อนแล้วกันนะครับ ทีเนี้ยไอ้คำว่า frustration เนี่ยที่มาที่ไปมันคือมันเป็นคำที่ผมไปพูดตอนที่ไปแจมใน webinar talk ของทาง Skooldio นะที่เราคุยเกี่ยวกับเรื่อง emotional design แล้วมันก็เป็นอารมณ์ที่ผมมองว่ามันสำคัญที่สุดที่ UX designer ควรต้องโฟกัสก่อน เพราะอะไร เพราะว่ามันก็มาจากตอนที่แล้วเนาะเครือโรงแรม Hyatt ใช่ไหมคือ ถึงเราจะใส่ฟังก์ชันใส่ฟีเจอร์อะไรที่มันดีที่มันว้าวคนมากมายเพียงใด แต่ถ้าสิ่งที่มันยังเป็น basic ที่มันยังสำคัญที่คนคาดหวัง มันยังไม่ถูก fulfill คนก็ไม่มีทางที่จะมี good experience กับการใช้งานของเราได้ ขั้นแรกของเราก็คือว่าต้องช่วยให้คน Fulfill สิ่งที่เขา expect ว่าเขาจะได้จากการใช้งาน product หรือ service เราก่อนใช่ไหมทีนี้ย้อนกลับไปยัง basic เนาะของคำว่าการสร้าง user experience ที่ดีก็คือต้องมี สอง อย่างคือ useful กับ usable นะฮะถ้าใครยังไม่ได้ฟัง episode นี้สามารถย้อนกลับไปฟังได้เอ่อ episode ที่ชื่อ useful กับ usable ก็คือว่าทุก product ทุก service ที่สร้างขึ้นมาแล้ว user เลือกใช้เนี่ยมันจะต้องเป็น product หรือ service ที่มี สอง อย่างมี useful มี usable ใช่ไหม useful คือตอบโจทย์ need หรือแก้ปัญหาอะไรบางอย่างให้ user คือทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นน่ะถ้าเขาไม่ได้ใช้ตัว product หรือ service เนี้ยชีวิตเขาก็จะมีปัญหาไปเรื่อยๆ แต่พอใช้ปุ๊บปัญหาเหล่านี้มันหายไป นี่คือ useful เนาะอย่างแรก อย่างที่ สอง ก็คือ usable หรือใช้งานได้ใช่ไหมคือเมื่อโอเค ระบบเนี้ยมันช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้ แต่การใช้งานมันเนี่ยมันง่ายหรือยาก เช่นไม่ใช่ว่าเเข้ามาถึงแอปเนี้ยช่วยให้คุณสามารถทำได้หลายอย่างสามารถทำงานจากที่บ้านได้ แต่กว่าจะ login เข้าแอปได้ต้องผ่านแบบเจ็ด step อย่างเงี้ยทุกครั้งต้องกรอก username password กรอก PIN กรอกนู่นกรอกนี่ กลายเป็นการใช้งานแอปยากกว่าเดิมหรือมีปัญหามากกว่าเดิม อันนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมมันจะต้องใช้งานได้ง่าย ใช้พลังงานใช้ effort user ไม่เยอะมากนะครับนี่คือ useful usable นะทีเนี้ยจุดหนึ่งที่ที่น่าสนใจคือคำว่า frustration ที่คนมีเนี่ยมันแปลว่ามันไม่ usable นั่นเองนะครับ ก็คือว่าเวลาที่คนเข้ามาใช้งานมี need ที่เขา expect แต่เขาไปไม่ถึง need เหล่านั้น หรือไปถึง need แต่ต้องใช้พลังงานเยอะมาก เมื่อเวลาที่คนเราใช้พลังงานเยอะมากๆเนี่ย มันแปลว่าคนเรากำลังจะเริ่มมี frustration มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือถ้าเราลองมาดู definition ของคำว่า frustration เนี่ย dictionary dot com บอกว่า frustration คือ the feeling of being upset or annoyed, especially because of inability to change or achieve something นะครับ ก็คือความรู้สึกที่เรามีเวลาที่เราพยายามทำอะไรบางอย่างแล้วทำไม่ได้ทำอะไรบางอย่างแล้วทำไม่ได้ ก็คือเรื่อง usability หรือคำว่า usable ที่เมื่อกี้พูดเลยเนาะคือทำแต่ทำไม่ได้ ดังนั้นเมื่อไรก็ตามที่เราสังเกตเห็น frustration ของ user เวลาที่คนหงุดหงิดอารมณ์เสีย เวลาที่คนผิดหวังจากการใช้งาน product มันแปลว่าเรากำลังมี usability problems มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานของระบบอยู่นะครับ ซึ่งก็จะแปลว่าระบบเราขาดในสิ่งที่เรียกว่า usable ไปนั่นเองนะครับ คนก็จะไม่ใช้งานเราต่อใช่ไหมครับ ดังนั้นเราต้องแก้ปัญหาเรื่อง frustration นี้ให้ได้ เพื่อให้ระบบเรามี usable เกิดขึ้น คนถึงจะใช้งาน ดังนั้นเมื่อเห็น user มี emotion เหล่านี้ปุ๊บ ใช้ตรงนี้เป็นสัญญาณ แล้วรีบเข้าไปแก้ปัญหาสิ่งที่ทำให้ user เกิดความรู้สึกนั้นนะครับ ทีเนี้ยไอ้ frustration เนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ มันเกิดจากหลายอย่างมากเลยนะที่ทำให้เกิด usability problem ได้เนี่ย ถ้าเราลองมองในแง่ basic ของระบบเนาะพูดถึง digital product สิ่ง basic ที่ทำให้เกิด frustration ก็เช่น ปัญหาความ bug ความ hang ของระบบใช่ไหมความแบบว่า database พัง ความแบบเข้ามาโหลดไม่ขึ้น หรือว่าโหลดแล้วรอนานมาก พวกนี้ก่อให้เกิด frustration หมด เพราะอะไร เพราะว่า user เวลาที่เขาเข้ามาใช้งานระบบใดระบบหนึ่งเนี่ย เขาจะตั้ง goal ไว้ในใจใช่ไหม goal คือการแก้ปัญหาให้เขาอะนะครับ สมมุติว่าอ่ะคนจะเข้ามาซื้อกิ๊บติดผมในเว็บ Shopee แล้วกัน goal คืออะไร คือซื้อเสร็จใช่ไหมซื้อได้ ปัญหาเขาคืออะไร ปัญหาเขาคือเขาอยากจะซื้อกิ๊บติดผม ต้องการใช้กิ๊บติดผม แต่ว่าไม่อยากออกจากบ้านหรือว่าเออไม่มีไม่ได้ผ่านร้านอะไรเงี้ยขี้เกียจเสียเวลาหรือว่าจะนอนแล้ว แต่ว่านึกได้ว่าต้องซื้อกิ๊บติดผมอะไรเงี้ยอยากจะสั่งซื้อโดยเร็วอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ ทีเนี้ย goal ของเขาจะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ เมื่อเขาสั่งซื้อเสร็จนะเนาะแต่จริงๆก็ไม่ใช่แค่สั่งซื้อเสร็จหรอกต้องสั่งซื้อเสร็จแล้วก็ได้ของมาใช่ไหมแต่ถ้าเรามองแค่ตัวระบบ Shopee Lazada เนี่ยมันคือช่วยเขาสั่งซื้อได้ใช่ไหมทีเนี้ยการที่เขาเข้าไปแล้วเขาซื้อไม่ได้ เข้าไปแล้วระบบรอนานโหลดนาน สองถึงสาม นาทีกว่าจะขึ้นหนึ่งหน้า การที่เข้ามาระบบ Error ระบบพัง พวกนี้ก่อให้เกิด frustration เท่านั้น เพราะว่า goal เขาเขาไปไม่ถึง goal ที่เขาต้องการไง นี่ก็คือสิ่งแรกที่ก่อให้เกิด frustration เกี่ยวกับ technical นะครับ เกี่ยวกับตัวดีไซน์ก็เป็นไปได้เหมือนกัน หลายครั้งที่เราดีไซน์ flow ไม่ดีพอนะครับ เช่นอะไร เช่น สิ่งหลักๆที่อยากจะย้ำเลยก็คือเรื่องพวก error case นะครับ เมื่อไรก็ตามที่ user เจอ error case ในระบบ เมื่อนั้นแปลว่าอะไร แปลว่า user กำลังจะมีโอกาสเกิด frustration สูง แล้ว error case มันคืออะไรล่ะ error case มันคือเวลาที่คนใช้ระบบแล้วคนไม่รู้จะต้องไปทางไหนไง มันคือการเดินผิดของเขาเนาะ เช่น เข้ามาจะกรอก password แต่จำ password ไม่ได้ เขากรอก password ผิดปุ๊บ ระบบก็ต้องบอกเขาว่า password ไม่ถูกต้อง ทีเนี้ยมันแปลว่า goal เขามันไม่ smooth ไง มันมีสิ่งที่มากันไม่ให้เขาไปต่อได้สบาย มันมีโอกาสเกิด frustration สูง ดังนั้นสิ่งที่ควรต้องทำก็คือว่าพยายามโฟกัสไปยัง error case เนาะ หาวิธีช่วย user ให้ไปได้ต่อในแต่ละ error case ที่เกิดขึ้นเป็นไปได้นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นจุดที่น่าสนใจนะคือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่า user experience designer คนนี้แบบว่ามีประสบการณ์การทำงานเยอะหรือไม่เยอะ จุดหนึ่งลองดูที่การคิดถึงเรื่อง error case user experience designer ที่ประสบการณ์ไม่ค่อยมาก จะโฟกัสไปยัง happy flow เป็นหลัก คือคิดแต่ว่า เฮ้ย ถ้า user เข้ามากดปุ่มนี้ กดปุ่มนี้ กดปุ่มนี้ปุ๊บ นี่ไงเขาก็สามารถซื้อของได้เสร็จจบ แต่จริง ๆ แล้วไอ้นั้นน่ะมันเป็นแค่เสี้ยวหนึ่ง มันเป็นแค่ tip of the iceberg นะ เป็นแค่ส่วนน้ำแข็งภูเขาน้ำแข็งที่โผล่เหนือน้ำเข้ามามีนิดเดียว สิ่งที่มันยากก็ต้องคิดเยอะมากกว่านั้นมหาศาลเลยคือ error case ที่เป็นไปได้ แล้วถ้าเกิด user ลืมใส่จำนวนล่ะ ถ้าเกิด user ทำผิดอย่างนั้นแหละ ถ้า user จำ password ไม่ได้ล่ะ ถ้า user ซื้อแล้วของมันหมดแหละ จะต้องทำยังไง ระบบจะบอก user ให้ไปต่อได้ยังไง จะให้บอกให้ user รู้ได้ไง พวกนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเหมือนกัน ถ้าไม่คิดพวกนี้ประสบการณ์การใช้งานเละเทะแน่นอนครับ เพราะว่าการที่เราจะออกแบบระบบแล้วคนจะกดเป็น happy flow ได้ smooth ตลอดเงี้ย ปริมาณคนที่กดแล้วเจอ happy flow เป๊ะเลยไม่ไม่เจอ error case เนี่ยถามว่าเป็นสักกี่เปอร์เซ็นต์ของระบบเรา คือถ้าระบบเราออกแบบแบบดีมากๆนะคือแบบว่าทีม user experience เราเก่งมากๆเรา usability test กันมาไม่รู้กี่สิบรอบนะครับทำให้ระบบใช้งานง่ายเข้าใจง่ายเยอะอลังการมากเนี่ยก็มีโอกาสที่คนจะเจอแต่ happy flow นะไม่ไม่เจอไม่เจอ error case แต่ปัญหาคือจะเป็นแบบนั้นได้เนี่ยมันไม่ง่ายนะมันยากมากกว่าจะออกแบบให้ระบบมัน smooth ได้ขนาดนั้น แต่ถ้าเรายังออกแบบได้ไม่ดีพอ ซึ่งระบบส่วนมากเนี่ยก็ไม่ดีพอนะคือแม้กระทั่ง Google Facebook อะไรต่างๆนานาเนี่ยระบบบริษัทระดับโลกเนี่ยเขาก็ต้องคิดถึงเรื่องพวกนี้เรื่อง error case กันทั้งนั้นเพราะเขาก็ไม่ได้ไป assume ตลอดว่า user จะสามารถใช้งานระบบเขาได้ smooth happy ตลอดนะเนาะการคิดถึง error case สำคัญนะครับ แล้วก็ user experience designer ถ้าอยากจะเป็น user experience designer ที่ดีเนี่ยจุดหนึ่งคือต้องฝึกการมองให้เห็น error case ต่างๆนานามองเห็นปัญหาต่างๆ ที่มันจะเกิดกับ user นะครับ อีกสิ่งที่อาจจะก่อให้เกิด frustration กับ user ได้ก็คือพวก information นะเนาะเวลาที่เราออกแบบระบบแล้วเราให้ information user ไม่เพียงพอ จน user ไม่แน่ใจว่าระบบมันใช้งานยังไงมันเป็นแบบไหน information ที่เราให้ user มีเพื่อช่วยให้ user ตัดสินใจไปได้ถูกทางตรงตามสิ่งที่ user ต้องการ แต่การที่ไม่บอก information เพียงพอเนี่ยมันจะทำให้ user เกิดความหงุดหงิดเพราะ user จะไม่กล้าไปต่อไง เช่น สมมติ user จะเข้ามาซื้อกิ๊บเงี้ยเรามีแต่รูปแปะไว้หนึ่งรูป แล้วบอกว่ากิ๊บพลาสติกจบราคา สามสิบ บาท แต่เราไม่บอกแม้กระทั่งว่าไซส์ขนาดเท่าไหร่ user ไม่แน่ใจว่าซื้อไปจะใหญ่ไปเล็กไปไหม น้ำหนักเท่าไหร่อะไรเงี้ย product แต่ละอย่างมี information ที่คนต้องการไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ อันนี้พูดถึงเรื่อง e-commerce เนาะ แต่ถ้าเกิดสมมติไม่ได้มองแค่ e-commerce เนาะ มองแค่มองระบบทั่วไปอ่ะระบบแอปพลิเคชัน ระบบเอ่อ workflow ในบริษัทอย่างเงี้ย การ provide information ให้คนรู้เพียงพอ เช่น อ่ะจะเบิกเงินจาก เอช อาร์ จะต้องทำยังไงบ้างล่ะขั้นตอน เข้ามาถึงต้องกรอกข้อมูลเหล่านี้ อ้าว แล้วถ้าเกิดสมมติว่าให้กรอกข้อมูลเลขบริษัทที่พนักงานไปเอาบิลมาเพื่อมาเบิกเนี้ย แต่พนักงานไม่ได้มีข้อมูลเลขทะเบียนเนี้ยพนักงานต้องทำไงต่อ พนักงานรู้ไหม ถ้าพนักงานไม่รู้ควรต้องทำไง หลาย ๆ ครั้งที่เราไม่บอกเนี่ยพอไม่บอกปุ๊บสิ่งที่เกิดคืออะไร พนักงานก็จะแบบวนเวียนเนาะ คือแบบว่าเฮ้ยต้องทำไงวะ จะกดไปต่อดีไหมแต่ถ้าเกิดกดไปต่อเกิดมันเกิดปัญหาขึ้น เราเบิกเงินไม่ได้จะทำไง พวกเนี้ยคือ frustration ทั้งนั้นนะครับ แล้วมันก็จะเป็น usability problem ที่ก่อให้เกิดปัญหาการใช้งาน แล้วก็ user experience ก็จะแย่ลงไปเยอะมากนะครับ ดังนั้นการคิดถึง information ต่าง ๆ ที่เราต้องบอก user ของเราเนี่ยสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ทีเนี้ยแล้วปกติแล้วเนี่ย user experience designer เนี่ยทำงานยังไงในการหา frustration ก็จะขอแบ่งเป็น สอง ส่วนแล้วกัน ส่วนแรกคือการทำ usability test เนาะที่ผมพูดในหลายครั้งแล้วว่าเวลาที่เราสร้าง product เสร็จเนี่ยให้ user จริงเข้ามาทดลองใช้งานแล้วเรา observe การใช้งาน user นะครับ แล้วเวลาที่ observe เนี่ย observe อะไรล่ะ เวลาที่นั่งดู user ใช่ไหมลองใช้งานเนี่ย มันจะมีความแตกต่างอยู่เนอะระหว่างการที่แบบปล่อยให้ user มานั่งรีวิวให้คอมเมนต์ให้เราฟังกับปล่อยให้ user ใช้งานจริงๆ ถ้าพูดถึงคำว่าใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะต้องมี goal ในใจใช่ไหมจะต้องมีสิ่งที่ user พยายามจะทำเช่นเข้ามาในระบบอ่าเมื่อกี้ที่พูดไป Shopee นะก็ต้องมาซื้อกิฟต์ก็ต้องตั้งโจทย์บอกว่า user ต้องการเข้ามาซื้อกิฟต์เชิญซื้อกิฟต์แล้วเรานั่ง observe อย่างเดียว มันจะไม่เหมือนกับการที่ให้ user มารีวิวคือ user เข้ามาแบบลอยๆ แบบไม่ได้คิดว่าจะเข้ามาซื้ออะไรเข้ามาทำอะไร กดนู่นกดนี่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ make comment แล้วก็พูดไปเรื่อยๆ อันนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่การใช้งานจริงๆนะครับ ทีเนี้ยพอเวลาที่ user ใช้งานเนี่ยเรานั่ง observe หลายๆ ครั้งเนี่ยคนมักจะเข้าใจผิดเนาะคิดว่าการ observe ไป observe สิ่งที่แบบเฮ้ยอยากได้ observe สิ่งที่มันเป็นตัวเลขได้ เพราะว่าต้องการข้อมูลเป็นแบบ quantitative นะข้อมูลที่เป็นตัวเลข จะได้เอาไป แสดงให้ผู้บริหารดูได้อะไรเงี้ย บางคนคิดว่าต้องไป observe เวลาที่ user ใช้ในการใช้งานระบบ อันเนี้ยต้องระวังมาก ๆ เลยคือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเวลาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เป็น indication ถึง frustration ของ user ที่แท้จริงนะครับ ถ้า user เข้ามาใช้งานระบบเรา user คนหนึ่งใช้เวลา สิบ นาทีในการซื้อกิฟต์ user คนหนึ่งใช้เวลา สอง นาทีในการซื้อกิฟต์ถามว่าคนที่ใช้เวลา สิบ นาที frustrate มากกว่าคนที่ใช้เวลา สอง นาทีถูกต้องไหม บางคนอาจจะบอกว่าแน่นอนสิใช้เวลามากกว่าก็ต้อง frustrate มากกว่าสิ ไม่เสมอไปนะฮะ เพราะถ้าเราลองคิดดูดีๆเนี่ยหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปใช้งานระบบอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราเปลี่ยน goal ในใจไง เช่นเข้ามาเฮ้ยระบบนี้น่าสนใจดีว่ะกดเข้าไปปุ่มนี้เจออะไรนะ คือ goal เราไม่ได้สนใจเรื่องการซื้อกิฟต์แล้วเราเปลี่ยน goal เราอยากลองนั่นอยากลองนี่อยากเห็นหน้านู้นหน้านี้เฮ้ยถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้จะเป็นยังไงบ้าง คือจะมี user ประเภทนี้ที่เขาบอกว่าอยากรู้อยากเห็นอยากลองนู่นลองนี่ แต่ถามว่าการอยากรู้อยากเห็นเขาเขากดไปหน้านู้นหน้านี้เนี่ยเขา frustrate ไหม เขาไม่ได้ frustrate เนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาแค่อยากรู้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดสมมติเขากดเข้าไปหน้านู้นหน้านี้แล้วเขาไปเจอปัญหาหน้านู้นหน้านี้ต่อเนี่ยเขาอาจจะเกิด frustration ขึ้นมาได้นะครับ ดังนั้นเวลาเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งหลักที่เราควรจะต้อง pay attention เวลาที่เราทำ usability test ไม่ใช่ว่าไปนั่งดูจับเวลาตลอดเวลา เพราะว่ามันอาจจะ mislead ทำให้เราเข้าใจผิดคิดว่าเราระบบเรามีปัญหา ซึ่งจริงๆอาจจะไม่มีก็ได้นะครับ หรือบางครั้ง user เข้ามางงสับสนไปหมดแล้วแบบอะไรเนี่ยดูไม่รู้เรื่องเลยกดมั่วๆแล้วมันดันดันดันทำ flow จบได้ดันกดซื้อได้ แต่ user ไม่รู้เรื่องเลยแล้ว user ด่าแหลกเลย อันนี้ถามว่า user มี frustration ไหมมีใช่ไหมแต่อาจจะใช้เวลาเร็วในการซื้อใช้เวลา สอง นาทีก็ได้นะครับ นั่นก็คือว่า เราอย่าอย่าไปวัดที่เวลา แล้วควรวัดที่อะไรล่ะ เวลาที่คนเรา frustrate คนเราเป็นไงฮะ ก็มักจะมีการสะบดสะบดสะบานอะไรออกมาใช่ไหมมีการแสดงสีหน้า มีการ express แสดง emotion อะไรบางอย่างออกมา นี่แหละคือสิ่งที่ user experience designer เวลาทำ usability test จะสนใจมากเป็นพิเศษ คือ user มีการแสดง negative emotion ออกมาหรือเปล่า เพราะ negative emotion คือสิ่งที่บอกว่ากำลังมี user กำลังมี frustration นะครับ เวลาที่ user เข้ามาแล้วบ่นด่าแบบไอ้นั่นไอ้นี่โว้ย อันเนี้ย user ขึ้นเสียงขึ้นมาทำไมเป็นอย่างนี้วะ ต้องทำอะไรต่อวะ user บอกโอ๊ยงงไปหมดแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอะไรเงี้ย user เราสังเกตสีหน้า user ได้เราสังเกตเสียงของ user ได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะลิงก์ไปยังเกี่ยวกับเรื่องการทำ usability test ที่ถูกต้องด้วยคือมันจะต้อง train ให้ user สามารถพูดในสิ่งที่อยู่ในหัวเขาออกมาเรื่อยๆได้ ซึ่งอันนี้จะมีรายละเอียดเยอะเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังทีหลังนะฮะแต่ว่าหลักๆคือพยายามสังเกตดูว่า user มี การแสดง negative emotion ออกมาหรือเปล่า และ negative emotion ที่ user แสดงออกมา มันเกิดจากจุดไหนใน ยู ไอ หรือในระบบของเรา แปลว่าจุดนั้นนะมีปัญหา เราจะได้ไปแก้ไขปัญหาที่จุดนั้นไงนะครับ ทีเนี้ยอันนี้เป็นวิธีแรกเนาะ คือถ้าเราได้ทำ usability test โฟกัสไปที่ user negative emotion เนาะว่า user สบถสบานบ่นอะไรออกมา ทีนี้ถ้าเราไม่ได้ทำเอ่อ usability test ล่ะ มีวิธีอื่นอีกไหม ถ้าระบบเรามันไลฟ์อยู่แล้วนะครับ เป็นระบบที่อ่ะ e-commerce Shopee Lazada อะไรเงี้ยเขาเขาไลฟ์อยู่แล้วเนาะ มีคนเข้ามาใช้งานอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว จะ detect frustration ในระบบเหล่านี้ยังไง จุดหนึ่งก็คือว่า feedback form ทำฟอร์มทำแบบฟอร์มให้ user สามารถเข้ามาบ่นเข้ามาด่าเข้ามา คอมเมนต์อะไรแรงๆได้นะครับ ซึ่งอาจจะโอเค อาจจะไม่ได้มีแค่ feedback form เนาะการไปรับ feedback ที่มันเป็น qualitative data เป็นสิ่งที่คนพูดบรรยายอะ ไปดูใน App Store Play Store ถ้าเราเป็นแอปอะเนาะว่าคนเขาพูดอะไรบ้าง หรือว่าไปสัมภาษณ์ user โทรไปถามเงี้ย user ที่เขาบ่นอะไรมา เขามาบ่นในโซเชียลมีเดียเงี้ย เก็บ พวกข้อมูลพวกนี้มา analyze มาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับ คือแน่แหละว่ามันคงมีพวกคนที่เขาเป็นแบบสายแบบเกรียนนะเนาะที่เขาก็มาคอมเมนต์เล่นๆอยากด่า ถ้าเขาด่าไปเรื่อยๆด่าโอ้ยนี่ห่วยจังเลยเฮงซวย แต่ไม่ได้บอกเราว่าปัญหาอยู่ที่ไหน อันนั้นปล่อยเขาไป แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาบ่นแล้วเขาบอกชัดเจนว่าพยายามใช้จุดนี้แต่มันใช้ไม่ได้ทำไมจุดนี้มันเป็นแบบนี้คะทำไมตอนแรกคิดว่าเป็นอย่างนี้แต่ทำไมมันอย่างนี้อันนี้อันนี้คือสัญญาณที่บอกว่า user มี frustration และข้อมูลพวกนี้มันช่วยให้เราพัฒนา product ของเราให้ดีขึ้นได้นะครับ เก็บข้อมูลเหล่านี้รวบรวมมานะวิเคราะห์นิดนึงก่อน แล้วอาจจะมาทำสิ่งที่เรียกว่า customer journey map ได้นะฮะ customer journey map คืออะไร customer journey map ก็คือหลักๆ คือเราเราลองมาดูว่าเวลาที่ user เข้ามาใช้งานระบบหรือ product หรือ service ของเราเนี่ยเขามีขั้นตอนยังไงบ้าง เช่นอย่างถ้าพูดถึงแบบพวกเว็บไซต์ e-commerce เนอะก็อาจจะเป็นแบบ อ่าเขาเข้ามาหน้าแรกใช่ไหม เขาใช้กล่อง search เขา search เจอหน้า product listing ที่ list เอ่อผลลัพธ์การค้นหาการ search เขากดเข้าไปดูdetail ของ Product แต่ละตัว เขากดสั่งซื้อเข้าซื้อสู่ตะกร้าสินค้าอะไรเงี้ยทำความเข้าใจขั้นตอนต่างๆนานา แล้วพลอตเอาปัญหาที่เราได้จากการที่ไปเก็บรวบรวม qualitative data เมื่อกี้มานะครับ แล้วลองมาวางดูว่าปัญหาที่คนหมู่มากเจอเนี่ยมันอยู่ที่ ขั้นตอนไหนมากกว่ากันนะครับ อาจจะอยู่ในขั้นตอนคนมักจะบ่นในหน้าค้นหาสินค้าค้นหาสินค้าไม่เจอ หรือว่าขั้นตอนการจ่ายเงินทำไมเลือกจ่ายเงินแล้วเปลี่ยนวิธีจ่ายเงินไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ เราจะได้เห็นภาพว่าโอเค frustration เกิดอยู่แถวไหนมากขึ้น และรีบแก้ปัญหาจุดที่มี frustration เยอะๆ แล้วมันจะเป็นการทำให้ user experience ของระบบเราดีขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากจะฝากไว้นะก็คือ ระวังเรื่องการไปดู Data ที่เป็นตัวเลขหรือว่า quantitative อย่างเดียว แล้วทำความเข้าใจถึง user frustration จาก quantitative data นี้ เช่นดูจาก Google Analytics อย่างเดียวว่า เฮ้ย คนเข้ามาหน้านี้แล้วคนไม่กดไปต่อ คนกดเข้ามาหน้า shopping cart แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์กดออกจากเว็บไซต์ แล้วเราไปทึกทักเอาว่าหน้า shopping cart เนี่ยมี frustration สูงแล้วรีบแก้หน้านี้ทำไมถึงพูดแบบนั้นว่าให้ระวังเรื่องนี้ เพราะว่าข้อมูลที่เป็นตัวเลขอย่างเดียว มันบอกเราไม่ได้ว่า user มี frustration จริง ๆ หรือเปล่า และ frustration นี้เกิดจากอะไรนะครับ คือแค่การที่เราเห็นว่าคนมาหน้านี้แล้วไม่ไปต่อเนี่ย มันอาจจะมีสาเหตุเยอะแยะมากมายเลยก็เป็นไปได้เนาะ เช่นมันอาจจะมีปุ่มหนึ่งที่แบบเป็นเขียนว่ามีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ คนเห็นปุ่มนี้ปุ๊บ คนก็เลยไปกดปุ่มโปรโมชั่นพิเศษหมด คนไม่เลยเลยไม่กดไปต่อไปซื้อสินค้า ก็อาจจะเป็นไปได้ แล้วถามว่า user frustrate ไหม อาจจะไม่ได้ frustrate ก็ได้นะ ก็ user ก็เขาก็อาจจะชอบอะไรเงี้ย หรือบางทีบางครั้งเนี่ยคือเคยเจอมาแบบบางระบบเนี่ยเขาทำเป็นโปรโมชั่นเนาะเป็นเกมให้คนเล่นเข้ามาหน้าแรก เกมแล้วไม่มีใครเล่นเลย ถามว่าการที่มีคนคนไม่เล่นเนี่ยตามที่เราต้องการเนี่ยมันแปลว่าหน้านี้มันมี frustration ไหมเราต้องไปเปลี่ยนหน้านี้ไหมเพื่อให้คนเข้ามาเล่นเกม อาจจะไม่ใช่ก็ได้เนาะเพราะว่าอะไรเพราะมันอาจจะไม่ตรงตาม useful หรือตรงตาม need ของคนก็ได้ เข้าไปเล่นเกมเราได้อะไรวะไม่เห็นจะช่วยแก้ปัญหาอะไรในชีวิตเลยคนอาจจะอยากไปทำอย่างอื่นแทนอะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นการที่ดูแต่ Data อย่างเดียวแล้วไปคิดเอาเองว่า frustration เกิดจากอะไรเนี่ยอันนี้เสี่ยงมากนะครับเป็นไปได้รับข้อมูลฟังจาก user จริง ๆ ว่ามันเกิดจากอะไรปัญหาคืออะไรนะครับ ก่อนที่จะเอาไปแก้นะครับ ก็ episode นี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ อยากให้ทุกคนโฟกัสเรื่อง frustration กันให้มากกว่านี้ แก้ปัญหาให้มากขึ้นสนใจในปัญหาที่ user เจอแล้วรีบพัฒนาตรงนั้น แล้ว Product ของเรามันจะดีขึ้นอีกเยอะมากเลยนะครับ และถ้าคิดดูว่าถ้า Product ที่บ้านเราเนี่ยสร้างกันเนี่ยแต่ละเจ้าเนี่ยโฟกัสไปทางการแก้ปัญหาให้ user user เจอปัญหาอะไรใช้งานอะไรไม่ได้ปุ๊บรีบช่วยพัฒนาทำให้ Product มันใช้งานง่ายขึ้นเรื่อยๆกันทุกเจ้าเนี่ยผมว่าเราจะได้ Product ที่ดีๆ กันเต็มตลาดเลยนะครับ สุดท้ายถ้าคุณชอบ episode นี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ episode นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณยังไม่ได้กด follow อย่าลืมกด follow หรือ subscribe ในช่องทางที่คุณฟัง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเมื่อเรามี episode ถัดๆไปออกนะครับ หรือถ้ามีคำถามมี feedback หรือว่ามีสิ่งที่อยู่ในใจที่อยากจะฟังเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการสร้าง Product ด้วยกระบวนการ User Experience Design Research เนี่ยนะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ในฟอร์มด้านล่างของ episode นี้เพื่อที่จะ ส่งคอมเมนต์ feedback หรือว่าคำถามหรือไอเดีย episode ถัดไปมาให้เราได้เลยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ